เธอนี่มันผู้หญิงหน้าเงินจริงๆ
นี่ไตรพอได้แล้ว
ใจเย็นๆก่อนดิวะนี่โรงพยาบาลนะเว้ย
พอเถอะค่ะคุณไตร ถ้า เล่าแล้วจะเป็นแบบเนี้ย ลิสาจะไม่เล่าเด็ดขาดเลยนะคะ ลิสาไม่อยากให้คนทะเลาะกันน่ะ ใจเย็นนะคะ เรนี่ ลิสาขอโทษนะจ๊ะ ลิสาขอโทษนะ
คุณไม่ต้องมายุ่งกับฉัน
จะพาคนอื่นกันนะพอแล้วอะไร
พอเถอะค่ะคุณไตร จริงๆแล้วอ่ะ มันก็เป็นความผิดของลิสาเองนั่นแหละค่ะ เรนี่ก็มีสิทธิ์ทวงไม่ใช่เหรอคะ ยังไงธุรกิจก็ต้องเป็นธุรกิจนี่คะ
ใช่เลยครับ สำหรับผู้หญิงคนนี้ ทุกอย่างคือธุรกิจ ทุกอย่างคือเงิน ไม่เคยสนใจความรู้สึกคนอื่นหรอก
ถ้าคุณอยากจะคิดแบบนั้นก็ตามใจ ยังไงฉันก็ไม่เคยสำคัญสำหรับคุณอยู่แล้วนี่
คนที่ไม่ใช่ จะให้ตายก็คือไม่ใช่ ต่อให้ฉันรักเธอแค่ไหน ก็ไม่อาจจะทำให้ใจเธอเปลี่ยนสักที
เรนนี่ เรนนี่
คุณไตรมันจะไม่มากเกินไปหน่อยเหรอมาหาคนอื่นเขาหน้าเงินแบบเนี้ย ถ้าจะโทษอะนะก็ต้องโทษคุณตาคุณนั่นแหละที่คิดว่าจะซื้อทุกอย่างได้ด้วยเงินน่ะ
อีกอย่างเรนนี่อ่ะมันก็ไม่ได้คิดกับคุณแค่เรื่องนั้นนะ เป็นผู้ชายภาษาอะไรวะแยกแยะไม่ได้
ผิดหวังจริงเลย อีพวกผู้ดีบางคนน่ะมันก็ปากอยากใจอยาก ต่อหน้าก็ทำมันดีดี ลับหลังก็แว้งกัด
เขาคงจะชินกับการใส่หน้ากากละมั้งไปกลับดาวกลับ ลมเสีย
ลิสาไม่น่าเล่าเลยอะ ทำให้ทุกคนเข้าใจผิดกันหมดเลยอะ ลิสาไม่อยากให้คนทะเลาะกันอะ
คุณลิสาครับ ผมบอกแล้วไงครับไม่ใช่ความผิดคุณ ปล่อยคนพวกนั้นไปเถอะครับ
ลิสาไม่อยากให้คนทะเลาะกันจังเลยอะ
มันไม่ใช่ความผิดคุณเลย โทษผม